เธออย่าเพิ่งไปดูแคลนเรื่องความรู้สึกนะ เธอรู้ไหม ต่อให้เธอสามารถคิดค้น หุ่นยนต์หรือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ที่มีความสามารถในการประมวลผล สามารถวิเคราะห์ข้อมูล หรือตรวจจับพลังงานจากสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเที่ยงตรงแม่นยำขนาดไหน เธออาจจะสร้างหุ่นยนต์ที่มีกลไกการจับภาพที่ละเอียดและคมชัดกว่าสายตาของมนุษย์เป็นพันเท่า มีกลไกการรับรู้ วัดค่าทั้งอุณหภูมิ วัดความชื้น มีเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับความเคลื่อนไหว ตรวจจับแม้กระทั่งคลื่นความถี่ที่มนุษย์สัมผัสไม่ได้ เครื่องยนต์อันนั้นก็ยังไม่สามารถมีความรู้สึกได้ แล้วสัตว์มีความรู้สึกไหมครับ ผมถาม เธอคิดว่ามันมีหรือเปล่าล่ะ ท่านโพเชถาม น่าจะมีนะครับ เพราะมันมีประสาทสัมผัสใช่ไหมครับ ผมตอบ เนื่องจากสัตว์ไม่มีความคิด ความรู้สึกตรงนี้มันจะเป็นความรู้สึกที่เกิดจากการสัมผัส สิ่งที่เขามีคือประสาทสัมผัสเพื่อการรับรู้ แต่เมื่อรับรู้แล้ว รหัสที่เรียกว่าสัญชาตญาณจะเป็นตัวสั่งการให้เขาทำอะไรหรือไม่ทำอะไร ซึ่งการตอบสนองต่อการรับรู้นั้น ก็จะมีพื้นฐานมาจากรหัสที่ถูกใส่เอาไว้ตั้งแต่แรกเท่านั้น หรือที่ฉันพูดเสมอว่าไม่ได้เป็นจิตอิสระเหมือนกับมนุษย์ การคิดและความรู้สึกของมนุษย์นี่เองที่ทำให้มนุษย์มีความเป็นอิสระ ฉันจึงเรียกความสามารถตรงนี้ว่าการกำหนดความรู้สึก ซึ่งเหนือกว่าความรู้สึกจากการสัมผัสรู้ทั่วๆไป เมื่อมนุษย์มีสิ่งนี้ การจะเปลี่ยนแปลงหรือยกระดับ เขาจึงต้องเป็นผู้ตัดสินใจเลือกด้วยตนเอง ความมหัศจรรย์ของความรู้สึกที่ไม่ใช่ความรู้สึก แบบพื้นฐานที่พวกเธอใช้กันอยู่ มันจะอยู่เหนือกฎ เหนือสมการที่เป็นเงื่อนไขทุกอย่างในจักรวาล มันจะอยู่เหนือกาลเวลา อยู่เหนือระยะทาง ดังนั้นใครก็ตามที่สามารถเข้าถึงทักษะการใช้ความรู้สึก เขาผู้นั้นจะมีความอิสระเหนือความอิสระอีกชั้นหนึ่ง อำนาจของสนามพลังงานใดๆ ไม่อาจจะมีอิทธิพลต่อเขาได้ และเวลานี้ก็เป็นโอกาสที่พอเหมาะพอเจาะอย่างยิ่ง เพราะขณะนี้โลกกำลังย้ายเข้าสู่ดินแดนที่มีท้องฟ้าสีใหม่แล้ว แล้วภารกิจของผมคืออะไรครับ ผมถาม ภารกิจของเธอจะประกอบด้วย2อย่างคือ 1. พาผู้คนให้รู้จักและใช้ความรู้สึกให้ถูกต้อง ซึ่งเวลานี้คือเวลาที่เหมาะสมที่สุด เพราะมันจะง่ายดายเพียงรัดนิ้วมือ เพียงแค่เธอบอกให้พวกเขาตัดสินใจที่จะรู้สึกถึงการเป็นสิ่งที่สูงส่งที่สุด หรือตัดสินใจที่จะเป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์นั้นเสีย ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรออะไรอีกแล้ว ทันทีที่เขาตัดสินใจ เขาก็จะสามารถเป็นสิ่งนั้น หรือกลับไปเป็นสิ่งนั้นได้ทันที ไม่ต้องผ่านการเรียนรู้ ไม่ต้องผ่านการสะสมใดๆ สรุปง่ายๆว่า ภารกิจแรกของเธอคือ จะต้องพาจิตวิญญาณของคนทั้งโลก ให้กลับคืนสู่ต้นกำเนิด หรือเป็นหนึ่งเดียวกับจิตพระเจ้าให้ได้ ภารกิจที่2คือ เธอจะต้องสร้างสรรค์ปัจจัยให้อารยธรรมของโลก เกิดการยกระดับทางกายภาพให้ได้อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้ผู้คนและสิ่งแวดล้อมเกิดการยกระดับไปสู่ จุดที่สมบูรณ์แบบ สรุปคือ เธอจะต้องเป็นจุดเริ่มต้นของการรังสรรค์อารยธรรมใหม่ เธอคือผู้จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกที่กำลังอยู่ในความเสื่อมสูงสุดนี้ให้กลายเป็นยุคใหม่ที่เธอเรียกว่า ยุคศิวิไล ท่านครับ ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยว่า ผมจะทำสิ่งที่ท่านบอกมานี้ได้อย่างไร โดยเฉพาะภารกิจประการที่2นี่คือความอิสระของเธอ หากเธอเลือก เธอก็จะเป็น หากเธอไม่เลือก เธอก็จะไม่เป็น ท่านโพเชตอบ เอาอีกแล้ว ท่านพูดจาให้สับสนอีกแล้ว บอกมาเลยได้ไหมว่าผมต้องทำอะไร ผมถาม ฉันจะอธิบายอย่างนี้ก็แล้วกัน บัดนี้เปรียบเสมือนเธอกำลังจะต้องไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ไหนสักแห่ง ซึ่งตอนนี้เธออยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องไปสอบแล้ว เพราะเธอเพิ่งจะจบมัธยมปลาย และเนื่องจากผลการเรียนในระดับมัธยมของเธอมีคะแนนเฉลี่ยที่ดี ทางมหาวิทยาลัยจึงมีโควต้าสำหรับนักเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยตามที่เขากำหนด ซึ่งขณะนี้เธอคือคนที่มีคะแนนเฉลี่ยตรงตามหลักเกณฑ์ ที่ฉันยกเรื่องนี้ขึ้นมาเปรียบเทียบเพราะขณะนี้เธอมีทั้งสองปัจจัยนี้อย่างครบถ้วน ปัจจัยที่1บัดนี้ถึงเวลาที่เธอจะต้องมาทำภารกิจนั้นแล้ว มันคือช่วงเวลาที่มีการประเมินไว้ล่วงหน้าแล้วว่า จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เนื่องจากปัจจัยแห่งการเกิดนั้น มันเดินมาสุดทางแล้ว มันคือช่วงเวลาปลายสุดของรอยต่อระหว่างสีดำกับสีขาว มันคือช่วงเวลาที่เคยมีการทำนายไว้ว่าโลกจะเข้าสู่ความเสื่อมสูงสุด หากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไป โลกอาจจะอยู่ในสภาวะ ที่สิ่งมีชีวิตจะไม่สามารถดำรงอยู่ต่อไป นี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ที่รู้ข้อมูลเชิงลึก เขาถึงวางแผนจะเดินทางไปอยู่ที่ดาวอื่นกัน เพราะเขาคำนวณความหายนะไว้ล่วงหน้าแล้วว่า มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ช่างเป็นความคิดที่โง่เขลาสิ้นดี ไม่มีทางที่มนุษย์จะไปดำรงอยู่ยังพิกัดอื่นได้ เพราะมนุษย์ถูกออกแบบมาเพื่ออยู่กับโลกใบนี้เท่านั้น ดังนั้นฉันจึงเปรียบเทียบว่า เวลานี้เธอถึงเกณฑ์ที่จะต้องไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว และประการที่2คือ การที่เธอได้รับโควต้าพิเศษ โดยไม่ต้องผ่านการทดสอบใดๆเลย นั่นคือในอดีตเธอเคยตั้งเจตจำนงไว้ว่าจะมาทำงานนี้ในเวลานี้ แล้วตอนนี้เหลือเพียงแค่เธอตัดสินใจที่จะทำ เธอก็จะเข้าสู่กระบวนการนั้นทันที ตอนนี้เธอยังมีอิสระที่จะเลือกอยู่ หมายความว่าถึงแม้ปัจจัยทุกอย่างจะพร้อม เวลาและเงื่อนไขต่างๆก็พร้อม แต่เธอไม่เลือกที่จะทำ เธอไม่เลือกที่จะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งนั้น ทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้น อารียาเมตยาก็จะไม่อุบัติขึ้น และที่สำคัญที่สุด หากอารียาเมตยาไม่อุบัติขึ้น โลกก็จะเดินทางไปตามเหตุปัจจัยของมัน ซึ่งสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หากปล่อยให้มันดำเนินต่อไป โลกของเธอจะเดินทางสู่หายนะอย่างแน่นอน เนื่องจากระดับพลังความรัก ไม่เพียงพอต่อการคงรูปของแผ่นเปลือกโลก การเคลื่อนตัว การยุบตัว การยกตัวของแผ่นเปลือกโลก จะเกิดขึ้นอย่างไร้การควบคุม เพราะคลื่นความถี่ที่มาจากจิตสำนึกของมนุษย์ที่อยู่บนผิวโลกไม่เพียงพอ ผลลัพธ์คือความหายนะครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ หากปล่อยให้เกิด โลกอาจจะไม่กลับมาเป็นดังเดิมได้อีก ความหายนะครั้งนี้อาจจะลุกลามไปถึงขั้นทำให้โลกเสียสมดุล จนหลุดออกจากวงโคจรของระบบสุริยะจักรวาล สิ่งที่ตามมาคือ อุณหภูมิของโลกจะไม่เหมาะสมกับการดำรงชีพอีกต่อไป และปฏิกิริยาลูกโซ่จะตามมาอย่างต่อเนื่องคือ ระบบสุริยะจักรวาลของเธอก็จะเสียสมดุล เนื่องจากโลกไม่อยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะอยู่ เมื่อระบบสุริยะจักรวาลเสียสมดุล มันจะไม่อยู่ในเส้นทางของมัน ระบบกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เป็นที่ตั้งของระบบสุริยะจักรวาลนี้ ก็จะเสียสมดุล เมื่อกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเสียสมดุล ระบบกาแล็กซี่อื่นๆก็จะเสียสมดุลตาม และสุดท้าย เอกภพทั้งเอกภพก็จะเสียสมดุลไปด้วย ซึ่งแน่นอนความปั่นป่วนครั้งนี้จะกลายเป็นอภิมหาหายนะครั้งใหญ่ โอ้โห ผมคงจะบ่ายเบี่ยงที่จะไม่ทำไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่ท่านพูดมานี้ หากมันเป็นความจริง ก็เท่ากับเป็นความรับผิดชอบของผมโดยตรงเลยใช่ไหมครับ แล้วผมเคยไปตั้งเจตจำนงนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คงไม่ใช่ตอนที่ผมไปเจอกับท่านรุทรที่ดาวถึงร่านะครับ ผมถาม ไม่ใช่หรอก นั่นเป็นเพียงแค่การย้ำเตือนความทรงจำว่า แท้ที่จริงเธอคือใครเท่านั้น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงต้องมาพบกับฉัน ทำไมเธอถึงเลือกที่จะมาสัมผัสกับความทรงจำของเธอ ณ ช่วงเวลานี้ และที่สำคัญที่สุด หากเธอไม่ตัดสินใจเลือกที่จะทำภารกิจนี้จริงๆ ฉันและเหล่าลูกธรรมชั้นสูงทั้งจักรวาล ก็จะคอยมากระตุก กระตุ้นให้เธอและเพื่อนๆของเธอทำภารกิจนี้จนได้ พวกเราไม่มีทางปล่อยให้โลกเข้าสู่สภาวะนั้นอย่างเด็ดขาด และตอนนี้คำตอบที่เธอสงสัยกำลังรอเธออยู่ในตัวเธอ เธอจึงเข้าไปสัมผัสมันด้วยตัวเองเถอะ ท่านโพเชพูดเหมือนรู้ล่วงหน้าว่าผมจะต้องไปเจอกับอะไร มันคือช่วงเวลาไหนในความทรงจำของผม และที่ท่านพูดว่าผมกับเพื่อนๆของผม ก็แสดงว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบของผมคนเดียวใช่ไหมครับ ผมถามเพราะไม่รู้จะเริ่มจากจุดไหน ฉันขอตอบคำถามที่สองก่อนนะ ถูกต้องที่เรื่องนี้ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเธอคนเดียว ยังจะมีเพื่อนๆของเธออีกจำนวนมากด้วย แต่คนทั้งหมดก็จะไม่มารวมตัวกัน หากไม่มีเธอเป็นจุดเริ่มต้น ดังนั้นคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า ทั้งหมดจะเป็นความรับผิดชอบของเธอ แต่เธออย่าได้วิตกไปเลย ทุกอย่างได้ถูกวางแผนการไว้ อย่างแยบยลที่สุดแล้ว เพราะนอกจากเพื่อนๆที่เธอต้องไปตามหาบนโลก ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นหน่วยปฏิบัติการภาคพื้นดิน เธอยังมีเหล่ารูปธรรมชั้นสูง ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของสนามแม่เหล็กโลก อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งจำนวนของเหล่ารูปธรรมชั้นสูง ที่จะคอยมาสนับสนุนการทำงานในครั้งนี้ ดูจะมากกว่าผู้ปฏิบัติการภาคพื้นดินหลายร้อยเท่าเลย พวกเขาทำอะไรบ้างครับ ผมถาม เรื่องแรกคือพวกเขาจะคอยดูแลพวกเธออยู่ห่างๆ ซึ่งที่จริงพวกเขาก็จะคอยติดตามเธอและเพื่อนของเธอ มาตั้งแต่แรกเกิดแล้วด้วยซ้ำ พวกเขาจะคอยเช็คความพร้อมว่า พวกเธอทุกคนที่จะมาร่วมงานครั้งนี้ ได้มาเกิดร่วมสมัยกันหรือยัง เกิดที่ไหน ครบตามจำนวนที่วางแผนไว้หรือยัง พวกเธอจะเจอกันด้วยวิธีไหน เมื่อไหร่ อย่างไร มีเรื่องราวต้องเรียนรู้ระหว่างทางกันอย่างไร ทุกๆเรื่องล้วนมีการตกลงกัน วางแผนกันอย่างสอดคล้อง เพื่อให้ผลงานชิ้นเอกนี้เกิดขึ้นอย่างมีเรื่องราวและน่าจดจำ ท่านโพเชอธิบาย ผมได้ยินท่านพูดว่าตามหาเพื่อนของผมให้ครบจำนวนที่วางแผนไว้ แสดงว่าต้องมีจำนวนที่จำกัดด้วยใช่ไหมครับ ผมถามต่อ ถูกต้อง มีจำนวนจำกัด ฉันขอบอกคร่าวๆว่า มีกว่า1,000 คน เพื่อนของเธอที่ฉันกำลังพูดถึงอยู่นี้ หมายถึงคณะผู้ปฏิบัติการ ที่เคยตกลงกันไว้ว่า จะมาทำงานร่วมกัน พวกเขาจะมีบทบาทสำคัญ ให้แผนการการสร้างสรรค์โลกยุคศิวิไลครั้งนี้ ให้สำเร็จลุล่วง และชื่อของพวกเขาทุกคนก็จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ให้อนุชนรุ่นหลังในโลกอนาคต ได้ระลึกถึงภารกิจอันทรงเกียรตินี้ ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับบุคคลที่เป็นเครือข่าย ที่มีพันธกิจ สอดคล้องกันอีกนับแสนนับล้านคน บุคคลเหล่านี้เป็นใครบ้างครับ ท่านพอจะบอกได้ไหมครับ ผมถามอีก เมื่อไหร่ที่เธอเจอเขา เธอจะรู้ว่าเขาคือใคร เธอจงดูที่คุณสมบัติ เมื่อไหร่ที่เธอเจอคนที่มีหัวใจเป็นอาริยาเมตยา หมายถึงคนที่ปรารถนาจะสร้างให้โลกใบนี้ กลายเป็นโลกยุคศิวิไล คนที่ปรารถนาจะรังสรรค์ให้โลกมีแต่ความรัก ความปรารถนาดี หรือสร้างอารยธรรมแห่งความเมตตา คนคนนั้นคืออารียา เมตยา และเมื่อไหร่ที่พวกเธอเจอกัน ทั้งเขาและเธอจะรู้ดีว่าได้เจอกันแล้ว มันจะเป็นความรู้สึกลึกๆที่ต่างคนต่างรู้ ไม่มีใครบอกได้นอกจากตนเอง เพราะมันคือพันธสัญญาที่พวกเธอตกลงกันไว้ จากช่วงเวลาที่เธอจะได้รับรู้ นับจากนี้เป็นต้นไป ซึ่งเป็นคำตอบของคำถามที่สองที่ฉันติดค้างเธอไว้ เธอพร้อมที่จะไปรับรู้มันหรือยัง ท่านโพเชถาม พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ ผมรีบตอบรับทันที